สวัสดีเพื่อนๆวันนี้ผมมีเมนูมาเสนอครับ ดอกกระหล่ำนะฮะ ดอกกระหล่ำผัดกับกุ้งสดครับ กุ้งสดเราก็ล้างทำความสะอาดนะครับ แกะเปลือกออกนะครับ บีบ มันที่หัวทิ้งนะครับ แล้วก็ผ่าหลังเอาเส้นข้างหลังออกนะครับ แล้วก็เอาไป แช่ในน้ำเกลือหนึ่งช้อนชา แล้วก็ แป้งมันสำปะหลังหนึ่งช้อนชานะฮะ น้ำหนึ่งแก้ว แช่ไว้ประมาณสิบห้านาที คนให้เข้ากันนะครับ ทิ้งไว้สิบห้านาทีแล้วก็มาล้างออกนะครับ กุ้งเขาจะไม่มีกลิ่นเหม็นคาว แล้วก็เนื้อเขาก็จะเด้งด้วยวิธีทำกุ้งนะฮะ ไม่ยากนะครับ ทำง่าย เราต้องแกะทำความสะอาดให้หมดเลยนะฮะ แบบนี้เลยนะฮะ อันนี้ก็ผัดกระดอกกระหล่ำนะฮะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำเลยนะครับ เริ่มจากการเจียวกระเทียมให้หอมก่อนครับ น้ำมันรำข้าวสองช้อนโต๊ะครับ กะเอา เครื่องปรุงก็จะมีนะครับ น้ำปลา หนึ่งช้อนชา ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนชา แล้วก็ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนชา น้ำตาล อ่า น้ำ น้ำตาลทรายนะครับ ครึ่งช้อนชานะฮะ ส่วนผสม น้ำเปล่าครึ่งแก้วครับ บางครั้งเพื่อนๆเข้ามาดูบอกว่าทำอาหารเหมือนซ้ำๆนะ แต่ ก็ทานได้แบบนี้ครับ ผัก ทานผักให้มากที่สุด เพราะว่ามีสภาวะน้ำตาลในเลือดสูงนะครับ ทานอย่างอื่นก็ไม่ค่อยได้ ก็ต้องเป็นผักเนี่ยครับ กุ้งนะฮะ เนื้อไก่ หมูก็ทานน้อยนะ ไม่ทานมากครับ ตามที่ สูตรที่คุณหมอบอกมานะฮะ ก็จะได้ควบคุมน้ำตาลได้เยอะด้วยครับ ทานอาหารพวกนี้ น้ำมันพืชก็ต้องเป็นน้ำมันรำข้าว น้ำมันข้าวโพด น้ำมันดอกคำฝอย น้ำมัน พวกต่างๆ น้ำมันมะกอกนะฮะ น้ำมันปาล์มก็งดนะฮะ น้ำมันถั่วเหลืองงด กุ้งเราล้างสะอาดแล้วนะครับ เราก็กระเทียมเหลืองแล้วเราก็ใส่กุ้งลงไปเลยครับ คั่วให้กุ้งเขาสุกนิดนึงนะครับ แล้วเราก็จะเอากุ้งขึ้นก่อนนะครับ เอากุ้งไปพัก ผมตักกุ้งออกไปพักแล้วเราก็เอาดอกกระหล่ำใส่ไปเลยครับ หัวกระทะไหม้ต้องคนนิดนึงก่อนครับ ก็เมนูจะซ้ำนะครับบ่อยแต่ว่าทานผักให้มากกว่าข้าวนะครับ เราก็พยายามเปลี่ยนให้มันหลากหลายรูปแบบนะครับ ใส่หมูบ้างกุ้งบ้างไก่บ้างแล้วแต่ แล้วแต่เพื่อนๆชอบครับ บางครั้งก็อาจจะใส่พริกลงไปด้วยนะฮะเพื่อเพิ่มรสชาติให้เผ็ดนะครับพริกขี้หนูสดก็ได้ไฟต้องกลางๆนะครับ อย่าอย่าแรงมากครับไฟ หลังจากนั้นเรามาปรุงรสกันนะครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะฮะ อย่างละหนึ่งช้อนชายกเว้นน้ำตาลทรายแค่ครึ่งช้อนพอครับ เติมเครื่องปรุงครับ น้ำปลาหนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนชา ถ้าเพื่อนๆชอบรสเข้มกว่านี้ปรุงเพิ่มได้ครับ อันนี้ผมทำให้ดูเฉยๆว่าผมมีสภาวะน้ำตาลในเลือดสูงนะฮะ เราก็จะไม่ปรุงมากนะครับ เหมือนเวลาไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมาทานเนี่ย ก็ไม่ปรุงอะไรเลยนะครับ ปรุงไม่ได้ครับ ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนชาครับ ก็ผัดให้เข้ากันเลยนะครับ จิตเทศอ่ะ นะเออโอเค